มาก็ดูนะครับรถไถนะครับ ตอนนี้จะกรีดหินครับสำอางนะครับรถไถสำอางมากเลย <laughs> กางร่มครับเข้ารถไถครับ อ๋อดูนะครับจะเก็บร่มยังไงเนาะเอา อ๋อคิดว่าจะกางร่มขับรถไถแต่ สอเสือรถไถซิ่งนะครับณดอนยาวนะครับผม อันนี้นะครับ กระจกไม่รู้จะมองกันไหนครับเยอะแยะไปหมดเลยครับ ทีมงานสายแต่งครับผม เอาครับลุย เอาแล้ว มารอตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ อดข้าวอดน้ำครับ จวดจวดครับทีมงานวันนี้ครับผม ทำด้วยใจครับผมเพื่อเด็กนักเรียน ขับรถปั่นจักรยานนะครับได้สะดวกมากขึ้นนะครับ เพราะเด็กนักเรียน ลื่นหลายรอบแล้วครับ เจ้าอาวาสวัดดอนยาวเลยเล็งเห็นความสำคัญนะครับ ร่วมบริจาคกันได้ครับบริจาคเพิ่มอีกครับ ดูท่าทางจะไม่เต็มนะครับ
ล่างเรียน ประมาณสามรถเสร็จเลย
ครับประมาณสามรถเดี๋ยว
ตอนนี้
เดี๋ยวต้องยุบไปอีกไงเนี่ย โอ้ ลุยอีกแล้วครับงานนี้ เอาไว้เอาวาน
นี่มันเอาลง
มึงมึง โอ้ดู
โอ้ก็ เรียนลงแล้วก็เรียนล็อก ไปไปไป